สร้างเพจขายเสื้อผ้าด้วยมือถือ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ชื่อเพจ ชื่อร้านค้า ตามด้วย keyword เราขายสินค้าเกี่ยวกับอะไร ตรงนี้มีผลต่อการค้นหา สอง เตรียมรูปโปรไฟล์ ขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส สาม รูปปกเพจ ขนาด สิบหกต่อเก้า หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า วิธีการสร้างเพจ ขั้นตอนแรกเลือกที่ปุ่ม สาม ขีดบน สอง เลือกคำว่าเพจ สาม เลือกปุ่มคำว่าสร้าง สี่ ตั้งชื่อเพจ ห้า ค้นหาหมวดหมู่ หก กรอกข้อมูลที่เกี่ยวกับเพจ เจ็ด ใส่รูปปกและโปรไฟล์ แปด ชวนเพื่อนๆมาติดตาม เก้า กดปุ่มเสร็จเรียบร้อย ยังไม่มีสินค้าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ค้นหาร้านค้าขายส่งสินค้าที่เราต้องการจะขายนะครับ แล้วก็ถามเขาว่าสินค้าเขามีเยอะหรือเปล่านะครับ เขามีสต็อกสินค้าไหม มีของสต็อกไหม ถ้าเราเอาไปทำการตลาดแล้ว มีลูกค้าสั่งซื้อสามารถส่งให้กับเราได้ไหม ถ้าสินค้าเกิดหมด เขาสามารถผลิตเพิ่มได้ไหมนะ ถ้าเขาบอกว่าได้นะครับ เราก็ขอราคาเขามา แล้วก็ขอรูปและรายละเอียดสินค้า หรือถ้าเขาไม่มีตรงนี้เราต้องนำสินค้ามาถ่ายรูปเอง แล้วก็วัดรายละเอียดเองลงในเพจ ฝากติดตามเพจขายเสื้อผ้าสู่ธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับ หรือตัวแทนท่านไหนที่สนใจอยากจะขายเสื้อผ้า แต่ยังไม่มี partner แนะนำเป็นเพจ Mozy bigsize เสื้อผ้าแฟชั่นสาวอวบนะครับ มีระบบ dropship ตัวแทนมี rate ราคาขายส่ง ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ